เขย่าโลกใบนี้สะเทือนเลื่อนลั่นด้วยราคาทองคำทั้ง spot future break ไม่เบรกทะลุขึ้นไปถึงราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ขึ้นมาถึง สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ จดไว้เลยนะครับว่า สิบหก เมษายนเป็นวันแรกที่ทั่วโลกได้เจอราคาทองคำ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และจะไปต่อดุดันแค่ไหนกันยังไงนะครับ สำหรับราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาตรงกับวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยนะครับถือว่าราคาทองคำพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้านเราอย่างสมบูรณ์แบบกันแล้ว สถิติมีไว้ทำลายมีไว้สร้าง มีไว้เพื่อที่จะจารึกกันต่อไปทั่วโลกเลยนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนโอ้โหเห็นไหมคืนเดียวก็ขึ้นได้นะเกือบร้อยดอลลาร์ gold spot เมื่อคืนขึ้น เก้าสิบห้า เหรียญเก้าเซนต์ต่อออนซ์ขึ้นมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และปิดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญเก้าสิบเจ็ด เซนต์ต่อออนซ์ แล้วรู้ไหมครับ บวก สอง วันติดๆ คือวันที่ สิบห้า กับ สิบหก เมษายนในอเมริกาเท่ากับทองคำ gold spot ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญยี่สิบแปด เซนต์ต่อออนซ์หรือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง วันขึ้นเฉลี่ยเกือบวันละ สองเปอร์เซ็นต์ลงทุนอะไรดีขนาดนี้ครับนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะสถิติเกิดขึ้นทันทีครับกับ gold spot ราคาส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กนะฮะปรากฏว่า หนึ่ง เป็นราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ นับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครทายได้บ้าง นับเป็นการปิดเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ของปีนี้แล้ว นี่คือสถิติแรก สอง ราคาสูงสุดระหว่างวันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ได้จอดแค่ สามสามสองเจ็ด นะฮะราคาสูงสุดระหว่างวันของ gold spot นิวยอร์กสหรัฐขึ้นแตะ สามพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญแปดสิบเก้า เซนต์ต่อออนซ์เป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของโลกใบนี้นี่คือสถิติที่สองและครั้งที่สามก็คือบอกไว้แล้วไงฮะว่า สิบหก เมษายนของนิวยอร์กสหรัฐนั่นเป็นวันแรกและเป็นวันเป็นวันประวัติศาสตร์ของราคาทองคำ gold spot ของโลกที่แตะหลัก สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนี่คือ สาม สถิติที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะและนั่นก็หมายความว่าทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกทะยานขึ้นมาแล้วกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหท่านผู้ชมครับไม่พอไปต่อเลย Gold Future นะฮะเมื่อคืนก็ขึ้นเหมือนกันนะครับราคาทองคำ Gold Future นิวยอร์กสหรัฐดีทีเดียวนะนี่เรียกว่ามีมีทอนทอนนิดเดียวทอนแค่ เก้าสิบ เซนต์นะฮะร้อยทอนเก้าสิบเซนต์เมื่อคืน Gold Future เนี่ยกระฉูด เก้าสิบเก้า เหรียญสิบ เซนต์ต่อออนซ์ขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปิดแตะ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ เหรียญสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับเท่ากับว่าอะไร สอง วัน Gold Future ของอเมริกานะฮะสิบห้า กับ สิบหก รวมกันขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์บวก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ภายใน สอง วันทำการติดต่อกัน เพราะฉะนั้นสถิติ Gold Future เหมือนกับ gold spot เลยครับ หนึ่ง สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ สอง ทำสถิติด้วยการปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ทั้งหมดเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในปีนี้นะครับ สาม เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือราคา Gold Future ของตลาดนิวยอร์กสหรัฐนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ที่มีราคาแตะหลัก สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แล้วท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำโลกเนี่ย จะพุ่งทะยานมากกว่าสัปดาห์แล้วไหมรู้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำโลกขึ้นเท่าไหร่ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเชื่อจริงๆฮะ และสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าตอนนี้ราคาทองคำในประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงวันนี้สิบเจ็ดเมษายนเอาเฉพาะราคาเปิดตลาดเนี่ยขึ้นมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามท่านผู้ชมครับว่าซื้อต่อหรือพอแค่นี้ส่งเลยนะฮะอย่าได้เกรงใจอย่าได้กลัวว่าท่านจะไม่กล้าตอบถ้าซื้อต่อพิมพ์ซื้อต่อถ้าพอแค่นี้พิมพ์พอแค่นี้นะครับดังนั้นถ้าดูจากปรากฏการณ์ทั้งหมดก็คือหนีไม่พ้นกันอย่างที่ผมบอกไปครับว่าช่วงนี้ถ้าทำกำไรเกิดขึ้นมันเห็นแน่ๆเพราะทองมันมาแรงและขึ้นเร็วและขึ้นมากนะครับสองถ้าทำกำไรช่วงนี้จับพฤติกรรมจะทำแค่ประมาณวันสองวันแล้วไปต่อนะครับสามสิ่งที่น่าสนใจก็คือการเบรก สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เนี่ยนะฮะและเบรกขึ้นมาไกลมากเพราะขนาด Gold Gold Future นอกจากเบรกแล้วยังขึ้นมาเลย สามพันสามร้อย ถึง สี่สิบสี่ ดอลลาร์ในขณะเดียวกัน gold spot เนี่ยเกิน สามพันสามร้อย ยังขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ถือว่าแกร่งทีเดียวนะครับไม่ได้เลยมาผ่านมาแค่หนึ่งหรือสองหรือสิบดอลลาร์เท่านั้นเองนะฮะดังนั้นจากจุดนี้ต่อไปก็คือว่าความไม่แน่นอนของสถานการณ์ของสงครามภาษีแล้วก็สึนามิภาษีเนี่ยยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกใหม่อีกแล้วนะฮะมาอีกชุดหนึ่งแล้ว สั่งสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้า วัตถุดิบหายากหรือโลหะวัตถุดิบที่หายากและเตรียมที่จะทบทวนและอาจจะงัดมาตรการภาษีนำเข้าวัตถุดิบหรือว่าโลหะมีค่าหายากเร็วๆนี้อ่ะนี่นะฮะออกมาเมื่อคืนในเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องที่สองตอนนี้ก็รอคอยกันอยู่ว่าตกลงและภาษีเซมิคอนดักเตอร์ที่ทำบอกว่าจะประกาศสัปดาห์นี้นะนี่มาถึงวันวันพฤหัสบดีของเมืองไทยแล้วนะฮะก็คือกลางสัปดาห์แล้วนะฮะแล้วตกลงจะเป็นยังไงถูกไหมครับสามตอนนี้เนี่ยนะฮะนักลงทุนเองเขาก็จับตาไปตรงไหนรู้ไหมก็เทดอลลาร์ทิ้งหมดเลยฮะทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐขณะนี้ลงอ่อนค่าต่ำสุดในรอบสามปีต่อเนื่องเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วสามวันทำการแล้วนะฮะที่ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ลงมาอ่อนปวกเปียกในรอบสามปีนะฮะและสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุสิบปีหรือ bond yield ยังคงต่ำต่อเนื่องเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับสิ่งที่เป็นปัจจัยตัวต่อไปเมื่อคืนก็คือได้ฟังละประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลออกมาพูดชัดครั้งแรกเลยนะฮะว่ามาตรการภาษีของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับหนึ่งสูงกว่าที่คาดไว้สองมันจะทำให้เศรษฐกิจของอเมริกามีแนวโน้มว่าจะชะลอตัวลงสามตรงนี้มันจะไปดันภาวะเงินเฟ้อในระยะยาวต่อไปนะฮะนี่คือสามประเด็นสำคัญที่เจอโรมพาวเวลพูดไว้เมื่อคืนเพราะฉะนั้นคนเริ่มตอกย้ำแล้วนะครับว่าขนาดธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกใบนี้เบอร์หนึ่งของเขายังเริ่มที่จะส่งสัญญาณแล้วครับว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือแรงซื้อเข้าไปในกองทุนหน่วยลงทุนทองคำหรือว่า Gold อี ที เอฟ นั้นยังหนาตาต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ทำการติดต่อกันในคืนที่ผ่านมานะครับก็บอกแล้วครับยิ่งทองแพงนะฮะไอ้เจ้า Gold อี ที เอฟ เนี่ยคนก็จะยิ่งซื้อกันเข้าต่อไปและยิ่งจะไปดันต่อเพราะว่าการซื้อหน่วยลงทุน กองทุนทองคำ Gold อี ที เอฟ ต้องมีทองคำเข้าไปค้ำคือทองคำจริงๆนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำในคืนที่ผ่านมานั้นบวกกันอย่างชนิดที่โอ้โหเยอะแยะมากมายสิ่งต่อไปก็คือว่านาทีนี้นักลงทุนก็ยังคงมองครับว่าไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนและมีสัญญาณที่บวกระหว่างอเมริกากับจีนเลยแม้แต่น้อยนะฮะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ การตอบโต้ของทั้งทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาก็ดีจีนก็ดีจีนเนี่ยเปลี่ยนตัวคนเจรจาการค้าเลยนะฮะหวังว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นขณะที่ทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหออกมาบอกเลยนะฮะว่าจีนเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมาคุยกับอเมริกาไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่อเมริกาต้องไปคุยกับจีนโอ้โหประโยคนี้ออกมาสะเทือนเลื่อนลั่นแล้วแถมยังมีเอกสารหลุดอีกว่าอเมริกาเนี่ยจะขึ้นภาษีจีนเนี่ย สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เป็นข่าวรวงข่าวจริงหรือว่าข่าวแท้ข่าวเท็จเพราะว่าทำเนียบขาวก็ไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้เพียงแต่ว่าในเอกสารเนี่ยมันระบุไว้อย่างนี้แต่พอไปดูพวกประเภท ประเภทสินค้าต่างๆที่เก็บภาษีขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่อันนึงเรียกว่า syringe syringe ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรหลอดฉีดยาสำหรับล้างจมูกอะไรเนี่ยอันนี้เราก็โดน สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าขณะนี้เนี่ยนะฮะหมายถึงภาษีต่างตอบแทนหรือ reciprocal tariff เนี่ยนะฮะคือมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนนั้นสดใสสุดยอดนะฮะและมาได้ไกลขนาดนี้ทองคำโลกขนาดนี้เนี่ยนะครับผลตอบแทนขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนั้นกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะดูกันหน่อยฮะตกลงแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ซึ่งตอนนี้คำถามคือราคาทองคำตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันนี้สิบเจ็ดเมษายนเอาตอนเปิดตลาดครั้งแรกของวันนี้นะฮะทองคำในไทยบวกแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหดุดันมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คำถามผมคือท่านผู้ชมซื้อต่อหรือพอแค่นี้ส่งเลยนะครับคิดไม่ต้องง่ายๆนะฮะ